หลายคนอาจจะเคยดูรีวิวเจ้าตัว Galaxy หูฟัง Buds FE กันไปแล้วใช่ไหมครับ แต่หลายคนรู้หรือไม่ครับว่าเจ้าหูฟัง Galaxy Bud FE เนี้ย มีคุณภาพที่โดดเด่นกว่าหูฟัง Galaxy รุ่นเดิมของ Samsung ยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมป๊อปนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง White Balance นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ในการฟังหูฟัง Galaxy Bud FE ตัวนี้ ครั้งแรกที่ผมได้ลองสัมผัส ลองใช้งานดูเนี่ย ผมบอกเลยนะโคตรประทับใจครับ เพราะเนื่องจากว่าอะไรครับ ตัวราคาของหูฟังตัวนี้ ราคาไม่แพงนะ อันนี้ผมบอกราคาก่อนเลยอยู่ที่ประมาณ 3,390 บาท และถ้าเกิดใครที่ซื้อมือถือของ Samsung เนี่ยมีสิทธิ์แลกซื้ออีกส่วนลดอีก 30% นั่นหมายความว่าค่าตัวของมันอยู่แค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ผมประทับใจมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพเสียง คุณภาพไมค์ และคุณภาพในการตัดเสียง เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดไปน่ะ มันดียังไงบ้าง และมันดีกว่ารุ่นก่อนยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายทีละข้อกันนะครับ แต่ก่อนจะอธิบายทีละข้อนั้นน่ะ ผมจะมาเล่าถึงสเปคก่อนว่าเจ้าตัวหูฟัง Galaxy Bud FE ตัวเนี้ย มีสเปคอะไรบ้างที่น่าสนใจ แล้ว มันมีฟังก์ชันอะไรที่ ควรเติมมาแต่มันไม่เติม คลิปนี้มีคำตอบแน่ครับ มาดูในส่วนของสเปคของน้ำหนักกันก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัวหูฟัง Galaxy Bud FE เนี่ย ถ้าเป็นเฉพาะตัวหูฟังนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 5 กรัมเท่านั้น แต่ถ้าเป็นตัวตลับตัวเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่ 40 กรัม นั่นหมายความว่าการใส่หูฟัง Galaxy Bud FE ตัวเนี้ย จะทำงานได้ค่อนข้างเบาหูมากๆครับ ใส่ไปนานๆไม่ค่อยปวดหู และที่สำคัญนะครับ เซ็นเซอร์ ถ้าคุณผู้ชมเห็นตรงนี้นี่คือเซ็นเซอร์นะครับ ในการ touch screen ไม่ว่าจะเป็นหยุดเพลงเล่นเพลงรับสายหรือวางสาย ตัวนี้ทำให้การแตะใช้งานน่ะได้ค่อนข้างแบบ โดนแล้ว เมื่อก่อนเราจะใช้หูฟังแล้วเราจะแบบ เอ๊ะเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงไหนใช่ไหมแต่เนี้ยเราแตะแบบตรงนี้ได้เลย บอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยออกแบบมาดี ส่วนในตรงนี้ ที่เป็นหมวกคล้ายๆเหมือนหมวกโรมันนะครับ ที่ผมเคยแซวไป ก็ เอาจริงๆนะ พอใส่ไปแล้วเนี่ย มันรู้สึกไม่ได้เจ็บหู แล้ว มันไม่ได้รู้สึกแบบว่ารำคาญหูอะ แต่พอใส่ไปแล้วมันรู้สึกกับว่ากลับกลายเป็นว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะ เดี๋ยวผมใส่คุณผู้ชมได้ดูนะ เห็นไหมครับ เนี่ยพอใส่ไปแล้วมันเป็นแบบนี้ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่ โอเคมากๆเลยนะครับผมมาดูในส่วนของตัวกล่องกันบ้างนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นพอร์ตชาร์จ Type C นะครับ และที่สำคัญ ที่ผมบอกว่าน่าจะเติมมาให้อ่ะ คือ ผมลองไปใช้กับ Wireless Charge แล้วอ่ะไม่รองรับ แต่ ก็ ไม่ได้มาอะไรมากนะเพราะเราไม่ได้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ไปวาง Wireless Charge อะไรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแบบถ้ามีก็คงดีอ่ะเพราะว่าบางคนอาจจะมีชุด Wireless Charge ที่แบบ มาทั้งชุดใช่ไหม จะได้เอานี้ไปวางได้เลย กลายว่า ไม่รองรับ อันนี้ก็แอบผิดหวังนิดนึง แต่ในความผิดหวังผมก็รู้สึกว่า สิ่งที่เขาเติมมาให้อ่ะ มันโอเคมากๆเลยนะ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ ครั้งแรกที่ผมใส่ไป โดยที่ผมยังไม่ได้เปิดเพลง คือมันตัดเสียงไปแล้วอ่ะทำให้ผมแบบแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะถ้าใครที่ได้ไปลอง ที่สาขาแล้วใช่ไหมครับลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อย ว่าพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าตัดเสียงภายนอกได้เลยไหม ผมไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาปิดอะไรยังไงนะเพราะว่าตอนที่ผมใส่เข้าไปอ่ะและยังไม่ได้เปิดเพลงยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้น มันตัดเสียงไปแล้วและตัดได้ดีมากๆคือ ลำพังแค่ไม่ เราใส่หูฟังแล้วเราไม่ได้เปิดเพลงเนี่ย คนที่คุยกับเราเนี่ย เสียงเข้ามาน้อยมาก พอเปิดเพลงไปปุ๊บ เงียบสนิทเลยครับ บอกเลยว่าอันเนี้ย ผมยกนิ้วให้และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเจ้าตัวหูฟัง Galaxy Bud FE ตัวเนี้ยในหูฟังรุ่นก่อนเวลาที่ผมเลือกระบบ ตัดเสียงรบกวนหรือเปิดรับเสียงภายนอก เจ้าตัวหูฟังตัวเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือน มันไม่รู้สึกแบบ ขาดขาดเกินเกินอ่ะ เพราะว่าหูฟังที่ผมใช้อยู่อ่ะเป็นของ บัตร2อ่ะ ที่ผมใช้อยู่นะ อันนั้นอ่ะพอผมเลือกระบบตัดเสียงรบกวนปุ๊บหูมันจะรู้สึกแบบอื้อๆมันจะแบบเหมือนมีสัญญาณแบบคอยกันแล้วมันจะแบบรู้สึกอื้อๆ แล้วพอผมไปเปิดรับเสียงภายนอกเข้ามา การว่าเสียงมันซ่ามันเข้ามาแบบมันซ่าซะจนแบบแทนที่เราจะได้ยินคนข้างนอกพูดกันชัด กับการว่าไอ้เสียงซ่าที่เข้ามาเนี่ยมันไปกลบเสียงคนพูด ทำให้แบบเราฟังเขาได้ยินแต่เราก็รู้สึกแบบว่า มันรำคาญหูมากๆแต่หูฟัง Galaxy Bud FE ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าคุณจะไม่มีประสบการณ์ พวกนั้นทั้งหมดเลยเพราะว่าเท่าที่ผมได้ลองเล่นกับมันไม่ว่าจะเป็นตัดเสียงรบกวนเปิดรับเสียงรบกวนอะไรพวกนี้ คือมันให้ฟีลลิ่งแบบ Smooth อะ ตัดเสียงรบกวนก็คือตัดเลย ไม่ได้ยินเลย ถ้าไม่มาพูดใกล้ๆหรือว่าพูดดังๆ แทบไม่ได้ยินเลย ส่วนพอไปเปิดรับเสียงภายนอกเข้ามา เสียงซ่าไม่มี เสียงแบบ หนวกหู ตรงหูเราเนี่ยไม่มีกวนเลย หรือเราจะปิดระบบทั้งหมด เอาให้มันอยู่ตรงกลาง มันก็ยังทำได้ดีอยู่ อันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดี โคตรดี คือในราคาที่ 2,000 กว่าบาทอะเพราะว่าซื้อพร้อมส่วนลดอยู่แล้วใช่ไหม มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย อันเนี้ยไม่กัก เท่าที่ผมเคยลองหูฟังของ Samsung มานะ ผมรู้สึกมันไม่กัก อันนี้ผมยอม คะแนนเต็ม 10 ให้ 10 เลยครับ คราวนี้มาต่อในเรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้าง สำหรับคนที่ หูทอง หรือต้องการฟังเพลงแบบเบสหนักๆ เบสนุ่มลึกๆ ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวหูฟัง Galaxy Bud FE อ่ะ เสียงเบสอาจจะไม่ได้เป็นเบสที่ไพเราะมากนักนะ เพราะว่าที่ผมฟังแล้วเบสมันยังไม่ได้ลึกพอ แต่ ผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้มายตรงนั้นนะ เพราะว่าโดยรวมแล้วที่ผมลองฟังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นป๊อปเป็นร็อกเป็นอะไรพวกนี้แล้วแต่ ผมรู้สึกว่ามันฟังได้แล้วมันฟังดี มันอาจจะไปสู้Buds 2 Pro ไม่ได้ คุณภาพเสียงบอกเลยนะว่ามันคนละระดับกัน แต่ ในการฟังมันไม่ได้ขี้เหร่ มันถึงก็เพราะ จาก 10 นะ ผมให้ประมาณ 7-8 อ่ะ ผมอาจจะยังไม่ได้ไปถึง 9 หรือ 10 อะไรพวกนั้น ถ้าคนเน้นเบส ตัวนี้ผมบอกว่า อาจจะไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่ ถ้ามองโดยรวมภาพรวมแล้วอ่ะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นมากๆ คุ้มราคามากๆ ประชุมออนไลน์ก็ดี มีไมค์ให้ทั้งหมด 3 ตัว มีไมค์ข้างนอกทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ไมค์ด้านในอีก 1 ตัว เพราะฉะนั้นแล้ว คุยโทรศัพท์ชัด เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะมีลองสาธิตให้ดูนะครับว่า ผมจะคุยผ่านเจ้าตัวหูฟัง Galaxy Bud FE เนี่ยในการอัดวิดีโอ บนมือถือเนี่ยคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง แล้วข้อควรระวังมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมทำให้ดูท้ายคลิปนะครับ กลับมาต่อนะครับในเรื่องของประสบการณ์ในการรับฟัง ถ้าคนที่ดูหนังฟังเพลง ไม่ได้เน้นมาก ผมบอกเลยว่าเสียงกลางๆตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะทำออกมาโดยรวมดี เพราะฟังสนุก แล้วก็ไม่หนวกหูไม่ปวดหู แต่ถ้าเกิดคนนิยมแบบเน้นเสียงจริงจัง เน้นเบสที่มันลึกจริงๆ อันนี้ผมจะบอกว่าให้มองไปที่Buds 2 Pro เลย ตัวนั้นอ่ะดีจริงแน่นอน และยิ่งถ้าเกิดคุณมีไฟล์เสียงที่คุณภาพแบบสูงๆเลยนะ Buds 2 Pro รองรับ แต่ตัวนี้ไม่ได้รองรับอะไรมาก ตัวนี้คือเป็นระบบที่แบบ เหมือนหูฟังคนที่แบบอยากจะลองมาใช้หูฟังบลูทูธ นะครับ แล้วให้แบบคุณภาพเสียงที่มันแบบโอเค อันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน ประชุมออนไลน์ก็ดี คุยโทรศัพท์ก็ดี ฟังเพลงดูหนังอะไรพวกนี้คือดี อยู่ในเบสมาตรฐานที่แบบ เกินมาตรฐานอะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าโม้ ต้องลองไปฟังกันก่อน แล้วคุณ จะชอบมันเลย ผมบอกเลย อันนี้ดี ตัวระบบการเชื่อมต่อนะครับ ให้มาเป็นแบบบลูทูธเวอร์ชัน5.2 ตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชันแบบ ล่าสุดแล้ว เพราะฉะนั้นการกินแบตเนี่ยน้อยลงมากๆ ในการฟังเพลงนานๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราเปิดระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ย เราจะสามารถฟังเพลงได้สูงสุด 6 ชั่วโมงนะครับ ต่อเนื่องนะ และคุยโทรศัพท์จะอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ย การฟังเพลงจะอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็การคุยโทรศัพท์จะอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมง แต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใคร มานั่งคุยโทรศัพท์หรือฟังเพลงอะไรยาวนานขนาดนั้นแน่นอน ยกเว้นแต่ว่าคุณว่างงาน ผมพูดถึงข้อดีเจ้าตัวหูฟัง Galaxy Bud FE อะไรไปมากพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวใครที่ดูแล้วจะหาว่าโหยอวยจังเลยของใหม่นี่อย่างงู้นอย่างนี้ ต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัวหูฟัง Bud FE ตัวเนี้ย ก็ยังมีที่ควรจะมีแต่ยังไม่มีสักที นั่นก็คือการรับเสียง ภายนอกเข้ามาเป็นเสียง ambient อะไรพวกนี้ใช่ไหมหรือเป็นการตัดเสียงรบกวนแบบ auto เนี่ย ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า เจ้าตัวหูฟัง Galaxy Bud FE การตัดเสียงหรือรับเสียงภายนอกแบบ auto เนี่ยยังไม่มี นะครับ แต่ ถ้าเราเข้าไปตั้งค่าในตัว Galaxy Wearable อ่ะ มันจะมีให้เราเลือกหัวข้อรับเสียงภายนอก auto เมื่อเราโทรศัพท์ อันนั้นอ่ะทำได้ นั่นหมายความว่าถ้าเราฟังเพลงอยู่ แล้วมีคนโทรเข้ามา แล้วเรากดรับสายปุ๊บ มันจะวิ่งไปรับ เสียงภายนอกเข้ามาให้ auto เลย แต่ถ้าในทางกลับกันถ้าเป็นตัว Buds 2ใช่ไหมไอ้ระบบตัวนี้มันจะเป็นแบบ auto ทั้งหมด เราไม่ได้อ้าปากพูด ก็จะไม่มีเซ็นเซอร์ที่ไปตัดเสียงรับเสียงออกมาให้ แต่ตัวนี้ยังเป็นแบบมือกดอยู่ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ในราคาเท่านี้ มันก็โอเคแล้วนะ ที่เหลือเราก็ manual เอาบ้างก็ดี ผมว่ามัน โอเคอะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องเป็น auto แนะนำไป Buds 2 Pro นะครับ อย่าไป Buds 2ธรรมดา Buds 2 Pro อันนั้นอะทำได้หมดแน่นอน ข้อควรระวังนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเจ้าตัว Galaxy Bud FE ตัวนี้ เมื่อตอนต้นคลิปผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นเซ็นเซอร์ นี่ มันเป็นเซ็นเซอร์แบบ touch screen ใช่ไหมครับ เอาไว้แตะหรือหยุดเพลงตรงนี้ ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าใครที่ คุยโทรศัพท์แล้วพยายามเอามือไปจับนู่นนี่นั่นอ่ะ มันจะมีเสียงแบบจืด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 อะไรพวกเนี้ย มันเพราะว่าด้วยความที่ว่าเซ็นเซอร์มัน sensitive มากๆ แล้วถ้าเกิดเราไปจับบางทีมือไปโดนไมค์ไปปิดไมค์อะไรพวกเนี้ย มันก็จะทำให้มีเสียงแบบมันไม่ค่อยชัดอ่ะ มันจะไม่ค่อยชัดแล้วแบบกวนใจเราอยู่ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ใส่หูฟังตัวนี้แล้วคุยโทรศัพท์ไม่ต้องไปจับมัน ไม่ต้องไปแบบอะไรมัน ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะชัดไหมหรือมันอะไร คือคุณใส่เสร็จปุ๊บคุณคุยโทรศัพท์แบบสบายๆ ไมค์ชัดแน่นอน ว่าแล้ว ผมสาธิตวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีกว่าครับ ว่าคุณภาพเสียงมันเป็นยังไง วิธีการถ่ายวิดีโอแล้วเชื่อมหูฟัง เป็นหูฟัง Galaxy Buds หรือเป็นหูฟังบลูทูธอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ กล้องใช่ไหมครับ เราเลื่อนคำว่าอื่นๆ มันจะมีคำว่า Pro Video หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ Pro Video คุณผู้ชมก็แตะเข้าไปครับที่ Pro Video นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า ไมค์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าหาไม่เจอให้คุณผู้ชมเลื่อนตรงนี้นะครับ มันจะมีหัวข้อเลื่อนอยู่ แล้วคุณผู้ชมก็เลือกเป็นไมค์ แล้วเราก็เลือกเป็นตัว ไมค์บลูทูธเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ดูนะ และนี่คือเป็นการสาธิตหูฟัง Galaxy Bud FE นะครับ โดยผมจะใส่ หูฟังไว้ทั้งสองข้างแบบนี้ แล้วคุยวิดีโอผ่านไมค์เจ้าตัว Galaxy Bud FE เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะมองว่านี่คือไมค์จากตัวเครื่องหรือเปล่า ผมจะถอยไปหลังห้องนะ แล้วทำการทดสอบให้ดู นี่คือการคุย โทรศัพท์อัดวิดีโอนะครับ โดยใช้ไมค์หูฟัง Galaxy Bud FE ตัวนี้ เป็นไงบ้างครับเสียงที่ได้มา ถือว่ายังคมชัดอยู่ไหมครับ อันนี้ผมใช้กล้องหน้านะ ไม่ได้ใช้กล้องหลัง ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน และอันนี้เป็นการคุย วิดีโอโดยที่ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ก็คือ หูฟังไม่ได้ใส่นะครับ อยู่ในนี้ นะครับผม แล้วใช้โทรศัพท์อัดเองนะครับ ดูนะครับว่าคุณภาพเสียงแตกต่างกันมากแค่ไหน และอันนี้ผมก็ถอยมานะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าคุณภาพเสียงที่ได้มาเนี่ย กับการใช้ไมค์หรือไม่ใช้ไมค์เนี่ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหน เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวเจ้าตัว Galaxy หูฟัง Bud FE ตัวนี้ หวังว่าคุณผู้ชมนั้นที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว น่าจะตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตัว Galaxy หูฟัง Bud FE ตัวนี้มันน่าซื้อมากน้อยแค่ไหน และใครที่ยังสงสัยฟังก์ชันต่างๆ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปลองทำการบ้านให้คุณผู้ชมได้ดูในคลิปต่อๆไป ส่วนใครที่กำลังรอคลิป Galaxy S23 FE ผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมกำลังพยายามลองเล่นอยู่ หาจุดเด่นจุดด้อยที่ถูกตัดไปในตัวรุ่นก่อน หรือที่เติมเข้ามาใหม่อะไรพวกนี้ ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปสาธิตอยู่นะครับ ก็ใครที่กำลังรอ Galaxy S23 วันขายจริง แล้วยังลังเลอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าใครที่ยังกังวลหรือยังหาคำตอบในเรื่องของหูฟังตัวนี้อยู่ ก็หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะได้คำตอบไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนคลิปหน้า ผมจะมาทำตามสัญญาครับ Galaxy S23 FE จะลองทดลองเล่นแบบ จริงๆเลย แล้วลองเล่นดูแบบให้มันแบบ เอาทุกซอกทุกมุมจริงๆ แล้วดูว่ามันมีอะไรที่มัน มีกั๊กไหม มีใส่ลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมมาว้าวหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปหน้ามีคำตอบแน่นอนครับ เกี่ยวกับ Galaxy S23 FE ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ